ก็นางฟ้าหน้าดำ
เป็นได้ป้า เอ้ยอืมบ่ได้ไปเยี่ยมป้าบ่อันได้ไป
ฮะ
บ่ได้เยี่ยมป้าจ้ะบ่
บ่
เราปมาเด้
อันนี้นางฟ้าหน้าดำเลยนี่นะ
ก่อนพ่อ
หัวนางนางฟ้าหน้าแดงบอก
โอ้ตอกไข่แล้วเจ๊จะได้ป่ะนี่
เอาไปไว้นี่
สิปันในเทิดกินอยู่บ่
บ่ดารานี่มันตายเลยมันสิไปเกิดใหม่แต่ไม่อยากกูเลยเป็นดาราแล้วเราตายแล้วเราสิไปเกิดใหม่ ดาราไล่ๆเลยนั่น มันไล่มาแจ๊ะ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 โหลดเว้ยยัง
โอ้
มาซื้อปีปลอมมาแล้วนี่นะเขาหายกู
หนักหนา
เออ
เอ
เบิ่งเราไป
ปี
อ
นี่ละหนักๆก็ได้
ปลอม
มึงมีสติจักดีเลยเนาะมึงเนาะ
ปีปลอมอยู่ใส่
แต่หัวเนาะ
อืม
นี่แต่หัวเนาะเจ้าเนาะ
ฮะจังไม่ยังอยู่ใส่
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
ปุ่นเขาอยู่เทิงผ้าแล้ววะอ้าวฮะจะไม่ยังข้างกูเห็นเราอยู่เทิงผ้าพวกเราบอก
เอาให้เฮือน ก็ปูละเอามาอีตุกเข้ามาในในถุงยาง
มีแต่พวกเจ้าน้อยเลยอยู่หลุมนี่
อ่าอยู่ในเฮือนปูล่ะทางจากได้
ยังแมงเราอยู่ถึงว้ายเลย
มีใส่กับอันใส่จากพร้อม
นุ่งเสื้อเลย
ฮะ
นุ่งเสื้อ
บ้าฮะตัวหยัง
นุ่งเสื้อ กูไม่ได้ว่าหยังดอก
กูก็ไม่ได้บอกอย่างดอกอย่าให้ตายนี่ขี้เกียจกูได้นี่
เออเยอะ
ขี่มานี่เห็นบอกขี้เกียจกู
เขียนเจ้า
ขี้เกียจใคร
อืมมีหัดขี้เกียจ
มึงว่าดึงข้างหลังอ่ะ
พี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ
มันบอกขี้เกียจ
ก็ลงแต่ขอจบคลิปไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องสบายดีและสวัสดี
นะ
นี่เขาจังว่าบ้า
ฮะ
บ้าสมบูรณ์แบบแหละ
ว่าไง
อื้อหือ
ไอ้รู้
บ่ได้บ้าเนาะ
อืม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 
ก็ใบหายตัวไปอีกแล้ว
โอ้
โอ้ไอ้เถิดนี่เด้เราได้นี่มาให้เจ้านี่
ฮะ
แนวทาผิวได้นี่ลิซ่า
อืมอ้า
โอ้ได้มันมีดหมอ
อ้า
นี่นะคมบ่
แต่ชากไม่ได้ใช้นี่
เออ นี่เห็นแล้วไอ้เทิดไก่สองตัวนี่บ่
อ้า
เรามาปะ
ไก่สบาย
ฮะ
เรามาปะ
นี่
โอ้
มีคนให้เรามาเลี้ยง
อืมให้ค่อยเด้อชายชากนี่
เอาโลด
หาโคมเนาะ
ฮ่าฮ่า
ชายชากหัวโค้งบ่นี่
เออ
คือชายชากโทรศัพท์ใช่ปะอันเดียวกันปะ
คมคมหมองใหม่ดิ
ใส่สักแก้วค่อย เฮ้ยใช่แม่มาจิ้มแก้วไว้ที่นี่
จะหน่อยค่อยดูดยาได้นี่
อืม
ดูโนดดูดื้อ
ให้ไอ้เทิดน่ะดูดเอาไอ้เทิด
ยาวมันแหละนี่ไอ้ตำบุเหียนี่ว่า
ไม่จิ้มแก้วค่อยไม่เท่าไว้เด้อันนี้พาเขาไว้แย่ที่
แต่ฉันบ่ไหว
ก็ไปทักที่ เราไปทักที่จะไปเมิดเลยเฮ็ดนี่ค่อยทุกค่อยจะไปทักที่เออ
ไว้ถัก
สีลายบ่
อ้าวเท่านี้บ่ได้อึดขี้
แล้วกลับมาแล้วพี่น้อง
ไว้ถักกี่ชี้แต่ว่าว่าให้มันขอดตีให้สิว่าบ่ทองเนาะ
เอา ขี้ เขาว่าว่าซัดแล้วเขาเอิ้นขี้นะไอ้เถอะ
เบาลิ
สิตายได้ดีอยู่บ่นี่
นี่โลด
เบาลิเริ่มมานั่นแล้ว
คันนี้เป็นเงินอยู่ในหันน่ะเงินเต็มเลย
เริ่มมันแบบว่าเฮาเว้าคู่แล้วก็แล้วเว้าได้แล้วก็แล้วเลย
เจาะเบิ่งดูเงินอยู่หันน่ะ
เจ้าเว้าคู่เว้าหยังเล่าระบาดนี่
มีแต่เงินกีบเงินเหรียญเอ้ย
เลยอยู่ไปธรรมชาติอีโตนแล้วไอ้เถิดเลยจะไปเว้าคู่แล้วบาดนี้เนี่ยแล้วบ่พังแล้ว
เงินกีบเงินเหรียญน่ะอยู่หันน่ะ อย่าเอาเลย
คู่กันเนาะ
แม่น
เงินค่อย
มีหยังให้เรากินแล้วปั่นเรากินทำนั่นแหละแล้วแล้วมาปั่นให้เรากินแต่ละเทื่อนะ
อ้า กูกู
โอ้บักอีตู้ได้น่ะเอ้ยไป
กูกูกู กู กูกูกู
ป่าพร้อม
กู
มึงเนี้ยพ่อน้องแพทย์
กี
หืม
กี
เราได้ป่ามาไว้แกงพร้อม
กะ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 
อืมแต่ว่าอยู่ มีมุมดีและมุมเสียได้เราก็ดีได้
วันนี้ไอ้เทิดเฮ็ดกินนะเจ้าบ้านนี่ปลาดุกบ่เจ้าฮะ
ฮะ ปลากระปีกไก่ไง
แกงเนาะ
อืม
ไก่ปีกมีไก่ปีก
ข้างแล้วแกงเทิดว่าเทไข่
ให้เอาให้มึง
ฮะ
ให้เอาให้มึง
ไม่สร้างเอาให้
ฮะ
ไม่สร้างให้กู
เสียงแล้วคือเปลี่ยนเนาะ
อ้าว
เจ้าเฮ็ดปากแหบ
เสียงคอยอยากเปลี่ยนเนาะเด็กน้อยบ่ไม่เฮ็ดดีๆเด้
เจ้าปากแหบเอ่ยใบ
อฮะ
เจ้าปากแหบ
บอก
เจ็บคอบ่
มึงสูบยามันเข้ามาไหมครับ
เออ เอากระสูบเลยอย่าสูบ
สูบยาแล้วทั้งจอยทั้งดำ
ผมตาดำเกี่ยวกับเดืองกว่าเก่าเห็นว่าในเพลง
อืมอ่ะ
โอ้พอแพทย์พังเอาภาษาพลัง
กระปู
เออเดี๋ยวพี่น้องเนาะ
โหดบ่พอแพ้นะ
แม่น
เป็นได้บ่ดิแพ้โหดบ่
พอโหดแฮงเอ้ยใบนี่เรา เราฮ้อนนี่ซื้อเราจังแก้แบบนี้นะเราแบบ
ฮะ
แบบพลังใช้บิกินี่นะบ่บ่ได้น่าเกลียดได้พลังใช้บิกินี่พลังเขาแห้งนอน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 อาบแดดนี่ช่วงชลิตก็จะใส่นี่ยังว่าเราใส่เสื้ออ่องอยู่
ฮะ
ใส่แต่สลิปนี่แหละ
เอ อสุดพี่น้องเอ้ย
พลังเนาะ
ได้ลายละลายอันลายแนว มาสู่ผัวกินมาสู่ดินหมากกล้วยเออหมากกระบกปุ่น
ไว้เลยวะ
มาผ่าผัว
ฮะ อืมไว้เลยบ่นั่นน่ะ
แหล่ลิ้น
โอ้ยสบาย
จะลองคุมหน้าผากแล่ลิ้นบ่ได้ด้วยเถิด
ฮะ
แล้วสิแล่ลิ้นได้บ่
ฮะไปเชียงใหม่กันอยู่ไหนกันรักเงินค่อย
เอาลีดินมุกเด็กน้อยบ่
เงินกีบแล้วนี่นะกับเงินห่างฮะ
เออ
เหรอ
บ่ไอ้เทิดแล้วสะอาดได้เดี๋ยวนี้เสื้อแล้วก็ชักเนาะ
บ่ ค่อยว่า
แม่น
ใช้เงินน่ะ
ฮะโอ้ยบ่มีเห็นบ่ไม่เท่าก็ว่าบ่มีเขาไปเชื่องไว้อยู่ในป่า
อ้ายบ่มีเงินฮอดห้าสิบล้าน
บ่มีก็ตายซะ
อย่า
ปักทานเลย
อย่าฝันเอาลูกชายเพิ่น
บ่มี
บ่คิดบ่ฮะ
ฮะโยนรถควายมันออกช่วยไปแน่เอ๊ะเหรอฮะคอยไปทิมพ่อคอยคนเดียวอะไร
อย่าเฮ็ดเอาบ่แผดแล้วกันมัดน่ะ
มาไม่ได้ไปทิม ยังมาเสืออยู่
เราสิปลดออกมา
แล้วก็คอยก็เลยเป็นแบบนี้พ่อคอย
ต่อยเดียวๆบ่
ต่อยติ้ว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 
ตายแล้วก็ลูกคอยอีกตาย แล้วก็พวกคอยอีกตีคอยจนหัวรูด
จ้างน้อยมันน่ะ
อ้า
หมอเสียบไผผ้าได้หมอรุ่นนี้เนาะ
อืม
ฮะ
มันตายแล้ว
ฮะเอาแล้วเล่นของคอย
แต่ถ้า
ตึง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 
ใช้เงินน่ะ
แสงตะเวนก็เชื่องไว้อ้า
เราชื่อขนมแล้วระวังเงินน่ะ
ฮะ
ใช้เงินลงเพลงน่ะ
บ่มี
เราเพลงแล้วเพิ่นให้เงินบ่
บ่ได้บ่
ก็เชื่องไว้อืม
ยังใช้อยู่นี่
ฮะ เชื่องไหมนี่ฮะ
สุดยอดแท้ห้องเพลงก็ได้เงิน
ฮะ
หืม เอ้ย
โอ้ยได้นางโอ้ยได้นางน้องสาวขนาดขนาดเงินคอย
พอแพทย์กินน้ำไม้เจ้าแล้ว
นี่รางวัลที่หนึ่ง
อืม
มีรถหนึ่งเลยนะไปแซนมาสู้เขาว่าหมา
หมา
นี่เลยเขาแตกดิเห็นบอกเขาอยู่อยู่เมืองไทยนะเวลาจากเดือนยังไรพวกคอยว่ามันแตกปัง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 เลย
สบาย
พวกคอยต้องพึ่งพระนะ
สบาย
โอ้ย
ยังถามเนี่ยไปฮอดไซมื้อเช้านี่
บ่ฮู้
หืม
บ่จัก
ไปฮอดบ่อนปากทางบัดทำเกียร์
มันบ่แซ่บเลย
หึ
บ่ฮอดเนาะ
แกงไก่ให้คอยกินเลย
แกงไก่
เอ้ย
เพิ่นน่าสิเอามาให้เลี้ยงว่าสิแกงแล้วบ่
อ้าว
ไก่ปิ้งอะไร
นี่นะไก่นี่
ไก่ยังน้อยๆเออ ไก่ปีกนี้
ปิ้งไก่
ให้เทิดได้แกงสู่กิน
นี่ไหนอ่ะ
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วบ่น่ะ
ไหนอ่ะ
ในหญ้า
ไหนอ่ะ
ข้าวคั่ว
ในงา
ไหนอ่ะ
ปาดโตเบิ่งส่งเพิ่นพุ่นมีแต่หมักหญ้า
อันนี้เม็ดข้าว เม็ดข้าวเอ้ยอยู่ใส่
มันในปากมันนาย
โอ้ อ้าว
อืม
อ้าวไม่เข้าอยู่ใส่ปะจ๊ะ
โอ้ยบ่บ่นั่นแนวตัวนี้ฮะ
หือ
ซื่ออยู่
อ้า วอยู่นี่เองนะไอ้หยัง
มีรสชาติอืม
ฮะ
เออไก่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 
นี่ละพี่น้องไก่สบายไก่สบายไก่บ่เทิดสองตัว
บ้า
พอแพทย์ว่าเราอยากต้มไก่เจียบเยียบบ่
แม่น
แต่เรา
เย็บเย็บเย็บ
ได้มาแต่ไก่พูนไก่ฮะ
เย็บเย็บเย็บ
มาปั่นแล้ว
อืมนี่หูไก่ปีกหนึ่งปิ้งกิน
ไผ่ก็มีเนาะ
ไผ่ก็มีนะปิ้ง
วิ่ง
ตอนเว้นน่ะ
ไปลองดูฮะ
อ่ะ
ไก่บ่กินไก่บ่กินให้มันดูฮะ
ฮะ อ้าวมันจะกินยังหมูมัน
อืมบ่
อ่ะ
โอ้ได้ตุ้มหูก็งามอีกมันนี่
ตรงหูก็งามแต่หมู่บ้านนี่ได้
ตัวงูก็เฮียอยู่นี่จะมาเห็นบ่สีขาวน่ะจะมาเห็นบ่เงินคนน่ะ
อืม
ไม่เศร้านี่น่ะคอยใส่ไว้นี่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 
บ่
จบแล้ว
ให้
นี่นี่
จบแล้วเสียที่แต่บอกบ่ฟังสบายตอนนี้
สนใจถึงต้มโฮ
บอกใส่เสื้อกับบ่ใส่เดี๋ยวนี้
อ้าว อ้าว
ใส่ไหมเสื้อนะ
คอยใส่แล้ว
ลุงเชื่อแม่
ฮะ นุ่งไหมเสื้อนะฮะ
อ่า บาบาบาสู
แต่แล้วเราบ่ได้โปรแฮง
หมดแล้วใส่เสื้อเลย
ฟังเพลง เพลงเต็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 ง
จะเลาะกลางบ้าน
เต็ง
บ่บ่ใส่เสื้อ
ปับปับปับ
มาลงต้นเขาได้นี่เนาะบ่
รถ
ป่าแล้วบ่
ปลาบูบ่น่ะปลาคอ
ปลาดุก
ปลาดุกบ
ปลาดุกฟันู ปลาดุกฟัน
ปลาดุกปลาขาว
ปลาข้อฟัน
ปิ้ง
ฟันปลาข้อ
ตอนเว้นเรียบร้อยอิ่มเลยกับข้าวอาหารตอนเว้น
อ้าว ใส่ขวดเอ็มลอยเคยซื้อถือมาแต่อันนั้นน่ะไม่เห็นเอ็มลอย
เด้หูในกระตุกพู้น
บ่เห็น
อ้ายกระตุกนะ
ปวดเป้าไหมเนี่ย
ขวดเต้าอะไรก็ถือมานะมาเอ็มลอยก็นะ
เฮ้ย
เอามา
นี่เพียง
ไอ้จะใครโนก็ได้ห่วยเอามา
โอ้โห
โอ้ย
เพิ่นไปแต่เช้าเติบบ่อยเถอะดีนะเราไปในบ้านถ้าหัวซ่านี่เราบ่ได้ไปไกล
อืม
ไปหาชัยนี่บ่อีปอบมึง
ค่อยไป ค่อยไป ไปไปหอดภู
หึ
ไปหอดภู
ไม่ไกลพูน่ะ
ฮอดบ่น้ำของพุ่นน่ะ
ใกล้น้ำคลองไปหอดภูแล้วก็ลงผา แล้วก็ไปภูอีกค่อยขึ้นนู่นอีกค่อยซอบพูนพูนอีกเกลียวเกลียวเลย
เอ้ยเพิ่นดอกอีสังพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตะกี้โชว์มันสิตกไอ้ตะกี้เนาะ
อืม
ตะกี้ไรนะมันแกว่งเด้
เราจะแข่ง
อันนี้ไอ้เทิดบ่เห็นนี่
อืม
โอ้ไอ้เทิดรู้จักแปลงเนาะแปลงแปลงให้เมียขี่โอ้ยรักษาเอาได้เถิดเอ้ยรถถีบเพื่อนที่ได้
อันนี้ก็ให้เจ้าเจาะตีนเตียน
อืม
เล่นเจ็กสีเราบ่ได้ถิ่มนะแต่ว่าเราเบิ่ง
ให้ก้อยอีก ไปไปหาซื้องัวให้ก้อยเด้อก้อยไม่ได้อยากขี่รถ
อืมเห็นไอ้เทิด
นั่นน่ะ
เด้อ
สีเธอเดียวแล้วเนี่ยฮะ
เจาะตีนเตียนน่ะ
อืม
ข้อยอยากได้ของตะกี้ข้อยเจ้าเจาะตีนเตียนน่ะ
ไปหาสิซื้อมาได้เปล่าลีเอ้ยนะ
ชีเทเดียวบ่
แม่นไอ้เทิดสีเธอเดียวหนึง
พักวันจะหนึ่งอะ
เล็กเลื่อย
สีสีสี
เพราะว่าไอ้เทิดตัดพื้นเด้ไปหาพื้นน่ะมันตัดบ่เขาเหล็กนะเขาต้องได้
อืมอืม
บันนี้สู้เฮ็ดตีนเกียนให้กูเด้อเห็นบ่ตีนเกียนเป็นวงวงใหม่น่ะ
ฝน ตีนเกียน
ตีนเกียนแล้วก็เอาหัวดึงน่ะคอยสิดึงใส่กับลูกถีบน้ำแตงแตงแตงเหรอ
หืม
ยี่แถวอ่ะ
ดึงเจรถีบ
บ่วะคอยซีอยู่บ้านน้องพุงเลยเจ้ายานบ่แม่นบ่ฮะแต่คอยซีอีกอันนี้นะพอน้องแป้นอีกสิปบเลยจังหน่อยเนี่ย
ปบแล้วยานไอ้ปบอยู่แล้วเห็นไอ้ยานไอ้ปบ
ฮะ
โอ้พักบัวละพาแล้วพักอีตู้ไอ้เทิดน่ะ
อืม
เออ
เจ้าหน่อยไปเอาอันมาหุ่งเพื่อนป้าอ้อนมาตำได้นี่เนาะพ่อน้องแพทย์
เอ็น
เอ็มไปดูฟัดเลยบางทีนะ
ให้เบาคำไพ่เอามาเด้อพ่อแพทย์
ฟัดไปดูเอ็ม
บอกไพ่เรายังไม่เข้ามาพี่ครับ
เดี๋ยวอยู่ใช้จ้ะเพื่อน
ฮะ
เรา
ในผู้บ่
เพื่อนป้าออดแหละแต่เรายังบ่มาพี่ครับ
เอาแล้วเอามาหุ่งมาให้เนาะ
ป้ามาป้าหย่ำเลยอันนี่
มักมักพริกบ่
เอะ
อย่าไปอู้ยอย่าไปเทศได้เฮียนคาเฮียนคาถาได้เอ่ยใบนี่
เพชรด้วยนะ เออแต่
คาถาท้องแข็ง
ฮะ
อ้าวมักพริกคือสีนั่นเอ้ยใบ
สีม่วง สีแดงกับสีม่วง
เออมีเฉยเนาะพริกสีโอ้ยอย่าไปเห็นวันนั้นมันสิแสบปากนะ
อ้าว
หมากมันๆนี่แบบเครืออย่างนี้เนาะ
สีขาวสีขาวสีขาวให้ดัดฟันทาวอน
ไม่ใช่
อ้าวไม่ถึง
อืม
เพชรได้สบายเลยจะไปกัดหัวเพชรได้
งำเนาะอ่ะ
มา
งำเนาะ
มามาเพชรบานบ่มาพริกบานบ่
อืม
บ่ข่อยอมบ่ค่อย
อืม
ค่อยแบบ
บ่ค่อยมาเผ็ดอะ
โอ้กันอมนั่นแหละไปอมหัวเพื่อนเทิดเลยแล้วแล้วเจ้า
อ้าว
งำได้
บาน
อ๋อ
งามอยู่
อืม
งามอยู่ฮะ
เอาอะ
ลืมไอ้ตุบไปเอ้ย
มวยซัก
บ่ชายไม่ข่อยบ่มีชายชายข่อยก็ลืมข่อยบอกไอ้วัดไปข่อยสิเอาชายเทิดแล้วฉากน่ะ
อืม
อืม
อืมมวยสากนะฮะ
ยืมของไอ้เทิด
มวยเสียบน้ำ
ข่อยแล้วบ่ให้เจ้าเสียบข่อยยืมแล้วข่อยบ่ให้เจ้าเสียบ ของไอ้กำไพเนาะใหญ่เนาะ
แม่นเอ้ย
เออไอ้เทิดได้กินย้อนด้วยใบนี่
กินถ้วย
เรา
ได้ไอ้เทิดนะรอดย้อนด้วยใบนี่แต่ละมือ
กินน้อยเป็นยา
เออเดี๋ยวเรามีมุมดีและมุมเสียได้
สุรากินไล่ไอ้พูด บางวันทำไมคนโหดทำเป็นตัวเป็นโสด เป็นใบหยาดตักแข็ง
มาแน่ไก่
กินเหล้าบันเฮากินไล่มันแสบอีหลี สานอกสานี่เขาบ่สนดอก กินจอกหนึ่งจอกสองงอจอกสี่เลี้ยวเห็นของดีมันเป็นของแก้มสุดาอ้าวฮะ
ฮะ
เอ๊ะโอ้
อ่า
ลีกันไว้จ้า
เก็บไว้เถอะเอ อไอ้เธอจะไปใช้บัตรนี่ไปเอาน้ำบ่อย่าลืมไปเอาน้ำเด้อมาสู่กันกินได้อเอาน้ำกินได้อ
ปิ้งอันนี้ให้เขากินเลย
ไอ้เทิดชุม
แกงทำไมให้ค่อยแน่เฮ้ย
ชุมไผ่ปิ้งปลาปิ้งไก่นะชุมเมียกินนะเนาะ
อืมแม่นสบายกินข้าวหรือบ่
เรายังได้กินข้าวนะครับ
ฮะ มาแล้วกินข้าวแล้วบ่มาเมื่อยๆนี่
ฮะ
มันเป็นโรคกับเป็นโรค
ฮะ ยังบ่ทันได้กินข้าวซ้ำ
ยัง
เป็นโรคกระเพาะมาแห้งยากได้
ไอ้เทิดกิน
แตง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 แตว
จ้ำแจ่วน้ำไม่ต้มไอ้เทิดกินนี่ก็ได้ก็บ่คักจำมาจากไอ้เทิด
เด้อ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 
ปิ้งปลากินไหมไอ้เทิดเดี๋ยวพู ปิ้งปลา
เด้อ
ปิ้งไก่เนาะ
เด้อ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 
อืมคักแล้ว ปลาปลาขาวครับ
อายนี่ห่วงน้องแล้
แต่ว่าเอาลิยังไปหากระปูเช้านี่
ว น้องแก
อืม้พาลูกไปหากระปูลูกให้อยากไปอันหางามกระปู
วเหตุใด จังหาน
มาทางยากปะเนี่ย
หรือมีแผ่นใหม่ ลืมทิน ดินแดนหน้าวาง เสียงของอายนับสร้าง แบกความฮักมา
สวดสวด
เพื่อนสารผู้ห้องหาวางเดินน้องบ้านเกิดมา
เฉพาะไอ้เทิดหัว แนวหัว
ไปลงแสงสีสาบ่มาเสียแล้วคนดี
ไปหาปลาออดแล้วบ่มาเนี่ย คือบ่ไปหาปลาออดแน่เจ้าหน่อยก็เนาะ
อายคือใจค
เจะหน่อยก่อนพอดีไหม้มาฮอด
ม นั่งจม
ฮะ
มาแล้วหลายป
จักโมงขนาด
ี
เจะหน่อยนี่แหละ
เกือบไปลมแล้วทุกวันนี้
เราไปเอาละเราอยู่ในซ้ายแล้วโทรหาใครละ
จงมาดีบ้านนายังคอย สัญญาวันก่อน เนื้อทองจงลืมขาบคอย งานบุญที่นาวางน้อย ว่าจะคอยน้องตัวนี้ลัน ได้ยินข่าวแล้ว
เวลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องแก
ทางสาบายแล้วก็ม่วน
้วจงพาวกับหัน
นี่ก็ ดีใจที่เราม่วนแบบนี้
คืนหน้าวางเท่านั้น
เศร้าคู่เราแล้วเบาเลยก็เศร้าเว้าคู่ว่าอย่างเราแล้วบาดนี้มันสุดท้ายเราก็
ไปอยู่เวียงจันทน์ ฮะ
อ้ายเทิดเคาะช่ำสิเข้าโรงเรียนเอ้พี่น้อง